ความ คลอนแคลนในเรื่องของพุท
ซูมไปได้ทุกจุดเดิน
ธศาสนิกชน
เดินเข้าไปได้
กับความเสื่อมของพุทธศาสนาของเราเนื่องจากว่า มันมีลัทธิหรือ ความเชื่ออื่นเข้ามาแทรกแซง มีการขยายศาสนสถานก็ดี มีการขยายวิธีคิดบางส่วนบางสิ่งบางอย่าง ผ่าน มาทางประชาชนในภูมิภาค อีสานกับภาคเหนือ แต่ก่อนช่นไกรเนี่ยเราอยู่กันอย่างสงบสุข พระเจ้าพระสงฆ์ได้รับการเคารพนับถืออย่างสูง เราให้พระสงฆ์นี่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดเรียกว่าบ้านเฮาเอิ้นเจ้าหัวเนาะ ทางเหนือเพิ่นก็เอิ้นว่าตุ๊เจ้า
ถ่ายคนไปนำเลย
ฉะนั้นทุกอย่างนี่เจ้าทั้งนั้นเลย แต่ณเวลานี้พระเจ้าพระสงฆ์ถูกกระทำวัดวารามทั้งหลายถูกลุกรานโดย นัยยะทางกฎหมายจากศาสนาอื่น เพราะฉะนั้น คนพุทธของเราพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยจะนิ่งเฉยไม่ได้ จะนิ่งดูดายไม่ได้อยู่แล้ว เราจะต้องมีมาตรการ มีวิธีปฏิบัติ ที่ไม่เป็นรองณเวลานี้เขาก้าวกระโดดไปไกลมากเนื่องจากว่าเขามีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองสนับสนุนเขาอย่างสูงแม้ว่าจำนวนประชากรของเขาจะนิดหนึ่ง เรา 95 ล้าน 95% เนี่ยประมาณ 65 ล้านคนเนี่ยที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย ยังไม่มีกฎหมายเข้ามาดูแลรักษา พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนเป็นเรื่องเป็นราว พอที่จะ อ้างอิงได้ว่า ฉันคือใครยังไง แต่มันมีแค่ พฤตินัยว่า เราเป็นพุทธศาสนิกชน เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องในอนาคตไม่นาน เพราะว่าโลกในอนาคตมันจะนับถือมันจะเชื่อถือกันด้วยตัวบทกฎหมาย ชาวพุทธเรานิ่งดูดายไม่ได้แล้ว พรรคจึงมีนโยบายว่าด้วยเรื่องของ การคุ้มครองส่งเสริมพระพุทธศาสนาอยู่ถึง6ประเด็น แต่วันนี้ จะคุยนิดหน่อย เนื่องจากว่าโฆษกพรรคมากระซิบบอกว่าไม่ให้คุยมาก เอาเถอะ บางทีก็อาจจะละเมิด คำสั่งของโฆษกพรรคนะฮะก็ต้องยอมนะครับเอาละ พรรคของเรา มีนโยบายในการที่จะเข้ามาคุ้มครองรักษาชาวพุทธของเรา ประการที่หนึ่ง กระทรวงพระพุทธศาสนา เอ๊ะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมพรรคถึงกล้าคิดเรื่องอย่างนี้ตั้งกระทรวงไว้เนี้ย พ่อแม่พี่น้องที่รัก และเคารพอย่างสูง กระทรวงไม่ใช่เรื่องยาก กระทรวงจะต้องผ่านเป็นพรบเรียกว่า กฎหมายว่าด้วยการตั้งกระทรวงเท่านั้น แต่ปัญหาของมันคือว่า คนทั้งหลายนี่ละเลยในการที่จะตั้งกระทรวงพุทธศาสนาและเข้าใจนัยยะของมัน พรรคของเรามาคุยกันว่าโดยท่านดร.ชวลิต ขจรพงศ์กิรติ มาคุยว่า เมื่อ ชาวพุทธของเราอยู่ในภาวะคลอนแคลน ในเรื่องของตัวบทกฎหมายไม่มีเข้ามาคุ้มครองพวกท่านเลยมีคำสั่งของ คณะรัฐประหารในสมัยก่อนเรียกว่าพรบ 2505 ซึ่งท่านพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นผู้สั่ง เป็นคำสั่งเป็นเผด็จการ ใช่ไหม แต่เราก็ยังเชื่อถือนับเอาตรงนั้นน่ะมาใช้บังคับใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ เป็นระยะเวลาอันช้านานมาแล้ว ฉะนั้นชาวพุทธของเราในอนาคตนี่เรามารวมกัน เราจะมีส่วนร่วมยังไง พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอาฉันอยู่ท้องไร่ท้องนาเป็นหมอไร่หมอนา เอาเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย ไม่เป็นไร สิทธิ์ของท่านอยู่ในมือ หน้าที่ของท่านคือการไปลงคะแนน สิทธิอันสุจริตหน้าที่อันบริสุทธิ์ยุติธรรม ท่านสามารถผ่านมือท่าน เมื่อเข้าสู่คูหา กาให้ถูก ท่านดาบชัย จะลงเขตนี้
อยากร่วมผสมกันเนาะ
ครับ พรรคพลังสังคมใหม่ คือต้นเขา บัตรสองใบ ใบที่หนึ่งท่านดาบชัยทัศสา ใบที่สองเบอร์ที่สอง พรรคพลังสังคมใหม่ เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสิทธิอันสุจริต หน้าที่อันบริสุทธิ์ ท่าน มีอำนาจอยู่ในมือของท่านแต่ผู้เดียวไม่มีใครบังคับบัญชาได้ เงิน100 200 300เป็นเรื่อง รอง เงินจำนวนนั้นไม่สามารถซื้อสิทธิ์อันบริสุทธิ์ยุติธรรมของท่านได้ กกต.ท่านนั่งอยู่ตรงมุมนั้นนั่นคือสักขีพยานและ เป็นพยานบุคคล กับผมเป็นนักกฎหมายก็ต้องมีพยานละ เพราะฉะนั้น พรรคหนึ่งพรรคใดผู้หนึ่งผู้ใดจะมาหว่านล้อมแวดล้อมเพื่อที่จะซื้อสิทธิ์ของท่าน ท่านอาจจะพิจารณาด้วยวิธีการอันชาญฉลาดของท่านว่าเอาไว้ก่อน แต่สิทธิอันสุจริตยุติธรรมท่านใช้ในเวลาท่านลงสู่คูหาเลือกตั้ง คิดถึงพรรคการเมืองซึ่งมีแนวคิดวิธีการที่ไม่ผิดต่อกฎหมายอาญาว่าด้วยการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น ใครจะพูดใครจะจาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ การดำรงตนอยู่ด้วยกฎหมายอย่างเที่ยงธรรมมันเป็นสิทธิของท่านโดยสุจริต เงินอาจจะ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างท่านสามารถที่จะเก็บงำมันไม่ได้ แต่สิทธิของท่าน ใจของท่านคือผู้เปลี่ยนแปลง หรือผู้ยอมรับว่าจะทำยังไงยังไง ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเอาความสุจริตยุติธรรมเพื่อรักษา ระบอบประชาธิปไตยและการเมืองที่สุจริต ไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ การเมืองคือความสุจริตยุติธรรมและไม่ผิดกฎหมาย ถ้าหากการเมืองมีผู้หนึ่งผู้ใดมาพูดจาเจรจาก็แล้วแต่ ว่าการเมืองเนี่ยมันจะต้องมีการซื้อมีการขาย ให้ท่าน พิจารณาด้วยตัวเองว่า เอาเถอะใช้วิจารณญาณของท่านเอง ถ้าท่านต้องการความสุจริตยุติธรรมในวงการทางการเมือง สุจริตยุติธรรมในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน เลือกพรรคเลือกบุคคล ที่มีความสุจริตยุติธรรมเป็นหลัก คะแนนในที่นี้ประมาณ100 คะแนนเนี่ย เป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ยุติธรรม มันน่ารักน่าชังจริงๆละเลย วิธีการซื้อเสียงละเลย วิธีการมาแลกเปลี่ยน เอาความจริงเอาความสุจริต เป็นหลักเป็นฐาน นะครับ เอาละตั้งกระทรวง ประเด็นที่หนึ่ง เนื่องจากว่ามันมีความสลับซับซ้อนในเรื่องของการ นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เถอะ ทำให้พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเดือดร้อนกันทั่วหน้า เพราะว่าเราไม่มีหลักเกณฑ์ในการดูแลรักษาพุทธศาสนิกชนและพุทธบริษัทเป็นเรื่องเป็นราว ต่อไปนี้ พรรคจะเสนอให้มีการจัดตั้งกระทรวง นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองศาลวินัยธร พ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยว่าอ้าว ศาลมันจะไม่ตั้งยากน่าดูหรอ ถ้าศาลหน้าบ้านฉันก็ซื้อจากตลาดมาแล้วก็เอาพราหมณ์เอา พ่อหมอมาบทมาพูดสองสามคำก็ตั้งได้แล้ว ศาลก็ไม่ได้ยาก มีความใกล้เคียงกันประมาณนั้นแหละ ต้องมีนักกฎหมายต้องมี พรรคการเมืองที่กล้าที่จะเสนอให้มีศาลวินัยธร เพราะอะไรท่านพี่น้อง เพราะว่าณเวลานี้ปัญหาเล็กๆน้อยๆฮะลูกเข้าไปรับมะม่วงเพิ่นมะม่วงวัดนะ ก็ไปศาลยุติธรรมเท่านั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนา ต่อไปนี้มันจะมีศาลวินัยธรเรียกว่าศาลชำนาญพิเศษ ศาลนี้ จะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนิกชนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักทีณเวลานี้เนี่ยเราไม่มีศาลของตัวเองซึ่งประชากรชาวพุทธเนี่ยมันมาก65 ล้านคนแต่ไม่มีศาลของตัวเองเป็นเรื่องเป็นราว แต่คนจำนวนเล็กๆน้อยๆมีศาลแรงงานศาลปกครอง ศาล นู่นนี่นั่นอีกเรียกว่าศาลชำนาญพิเศษเพื่อไปคุ้มครองเขาแต่ชาวพุทธล่ะมีไหม ไม่มี พ่อแม่พี่น้องเป็นหมอไร่หมอนา มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของศาสตร์ในเรื่องของการทำมาหากินดีกว่าพวกกับผม ก็ถือว่าเป็นหมอไร่หมอนา กับผมเป็นหมอความรู้เรื่องกฎหมายใจความ ก็ว่ากันไปแต่ไม่มีใครเกินไปกว่ากัน ทุกคนมีศักดิ์ศรี เท่าเทียมกันมีความสามารถ ในที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการเมืองที่สุจริตยุติธรรมจึงให้สิทธิพวกเราเท่าเทียมกับ คนรวยคนจนมีสิทธิเท่ากันหมด ใช้สิทธิให้ถูกต้องพี่น้อง ใช้สิทธิให้ถูกต้องนะฮะเอาละมาเรื่องศาลต่อ ศาลวินัยธรนี้จะเข้ามาช้อนปัญหาซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นี่ ชอบชังพระจับสึก ไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการพิจารณาที่เอาพระธรรมวินัยเป็นตัวบทกฎหมาย มาพิจารณาร่วมในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น สร้างพระรูปนั่นสร้างหลวงพ่อรูปนี้หาเรื่องให้ มันมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง มีหมอกฎหมอเขตอะไรต่างๆเนี่ย เข้าไปทำลายพุทธศาสนาทางอ้อมอันนั้นเป็นจำนวนมาก นะ เพราะฉะนั้น ศาลวินัยธรเท่านั้นจะเป็นตัว เป็นกระบวนการพิจารณาความเพื่อให้เกิดความเที่ยงธรรมในสังคมของพุทธศาสนิกชน ฉะนั้น การมีส่วนร่วมของพ่อแม่พี่น้องคืออะไร กาให้ถูกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก กาให้ถูกช่อง ดาบชัยทักษา กาให้ถูกช่องพรรคพลังสังคมใหม่ แค่นั้น ความจริงก็จะปรากฏ พรรคของเราสามารถเข้าสู่รัฐสภาได้ตามสมควร เพื่อที่จะไปยกร่างพรบเพื่อจะไปเสนอหน้าในการทำนู่นนี่นั่นเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าละเลยตรงนี้พี่น้อง มาด้วยความสุจริตยุติธรรม ทำการเมืองให้มันดีสักทีนะฮะ อันนี้ประเด็นที่สองประเด็นที่สามเป็นประเด็นสุดท้ายที่ผม จะพูด ก็คือ กองทุนการเงินเพื่อพระพุทธศาสนาและกองทุนการเงินเพื่อพุทธศาสนิกชน มาจากไหนนอกผ่านกองทุนจากไหนสมัยณเวลานี้เรามีอยู่แค่ ธนาคารธอสกับธนาคารธกส เป็นหลักใหญ่ใจความและก็มีออมสินบ้าง ในการที่จะเข้ามาช้อนวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ช้อนสิ่งที่ ท่านทั้งหลายจำเป็น ในการประกอบอาชีพก็ดีในการดำรงตนในชีวิตประจำวันสร้างบ้านเรือนก็ดี เพราะฉะนั้น เมื่อเราเป็นพุทธศาสนิกชนจำนวนมากของประเทศนี้และ พระพุทธศาสนาเป็น องค์กรที่มีรายได้สูงที่สุดในประเทศไทย พี่น้องทราบไหม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีทรัพย์สินอันดับหนึ่งของประเทศนี้ เอกชนตรงนี้นั่นไม่เกี่ยวไม่ถึงไม่สู้เราไม่ได้ เรามีทรัพย์สินส่วนกลาง ที่เมื่อก่อนนี้ท่านมหานิยมไปพูดแงบๆที่ในสภานั่นแหละ ทรัพย์สินลักษณะอย่างนั้นนี่ไร่หนึ่งนี่ตก 40-50 ล้านเนี่ยมีเยอะมาก เรามีเงินจำนวนมหาศาลจำนวนนั้นและก็เงินของวัด ทรัพย์สิน ของวัด นะที่วัดนั่นแหละที่ธรณีสงฆ์และที่กลปนา ฉะนั้นทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ไม่มีองค์กรของพุทธศาสนาที่จะครอบที่จะเก็บงำเอาเงินเอาไปฝากไปฝังไว้ไม่มี เราก็ทยอยไปฝากตามธนาคารพาณิชย์ต่างๆ แต่น่าเสียดายว่าเงินเมื่อมันมหาศาลขนาดนั้นทำไมเราไม่มีกองทุนของเราเอง หรือเราจะตั้งธนาคาร เผอิญว่า ธนาคารนี้มันเป็นเรื่องล้าสมัยในอนาคต เมื่อเราทำทุกอย่างเพื่อลูกหลาน เราคงไม่ได้ทำเพื่อพวกเราเนี่ยทำเพื่อตัวน้อยเนี่ยเป็นหลัก ตัวน้อยนั่นอีกด้วยเป็นหลักเพราะฉะนั้น การทำทุกเรื่องราวทำเพื่ออนาคต ทำเพื่อลูกหลานของเรา ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ มือของท่านไงพ่อแม่พี่น้อง กาให้ถูกช่อง หยอดบัตรให้ตรง อย่าให้ผิดบัตรเสียนะ เสร็จแล้ว ท่านดาบชัยทักษา ท่านก็จะเป็นหนึ่งในผู้แทนของเราในการที่จะไปนั่งพูดนั่งเจรจาปราศัยในรัฐสภา เพราะว่ารัฐสภามันเป็นที่ออกกฎหมายก็เรียกว่า House of Making เพราะว่าภาษาอังกฤษขอโทษ เป็นที่ออกกฎหมาย เป็นที่ทำกฎหมาย การที่เราจะเอาผู้แทนของเราเข้าไปนั่งไปคุยไปเจรจาเพื่อออกกฎหมายให้มันเกิดความเป็นธรรมกลับมาสู่ประชาชนเป็นหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้องผ่านสู่ผู้แทนและผ่านสู่สภาซึ่งมีหลักการ ต้องทำอย่างนี้พ่อแม่พี่น้อง ท่านเข้าใจโครงสร้างของการออกกฎหมายระเบียบว่าด้วยนู่นนี่นั่นเป็นที่เรียบร้อยท่านอย่าลังเลใจ กาให้ถูกช่อง นะ ได้เงินมาก็ใส่กระเป๋าไว้ซื้อหมูโล2 โลก็ว่าไปนะ แต่ คนที่ท่านต้องการให้เข้าไปสู่วิธีการที่ถูกต้องขบวนการทางกฎหมายและทางระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องนั้น เราส่งเข้าไปแล้ว อย่างนั้นท่าน ขอกราบขอบพระคุณ ในความพยายาม ของพรรคและก็ขณะเดียวกัน เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนวิธีคิดความเห็นมาหารือกัน ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเก่งไปกว่ากัน ท่านเป็นหมอนากับผมเป็นหมอคน ฉะนั้น เรามาจับกัน เรามาทำการเมืองร่วมกัน ให้สุจริตยุติธรรม นะ ขอขอบพระคุณ
โอ้โหฟังแล้วนะครับ
ปิดก่อนพี่ปิด
ยาวแล้วมันต้องมีกิจกรรมนิดนึงเดี๋ยวผมจะมี
กดเลยครับกดตรงกลางเลย